โอ้โอ้รักนะโอ้เจ้างาม งามเอ้ยงามเอ้ย ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ นี่คือการขับบทกับกลอนนะครับกลอนสดนะครับที่พอต้อยก็ได้ต้นผมมาตั้งแต่เด็กๆนะครับนะมาครับให้พี่น้องได้ฟัง
ครับ
นะครับนะฟังว่าแม่ตกใจไหมนะฟังกลอนสดกับผมฟังกันได้เป็นบทเป็นกลอนนะแม่นะ เราคนเก้คนเต้าก็จบฟังบทจบฟังกลอนหนุ่ยก็ไม่มีได้มากควักนอกจากเที่ยงบทเที่ยงกลอนและการรำและผลงานที่ด้านหน้าเวทีนะครับนะอ่ะเดี๋ยวไรหน้าเทพี่น้องกว้างทักจวงไอ้เทมเอาป้ามาปูไปลวก คือแต่ปูป้าไม่อยากได้ไหมลูกปัดมันลงรู ว่า
อร่อยนะ
500แม่มือในปั้นหนึ่งของเรสพอลบแต่งนี่มันลดรู500แล้ว จ้อแต่กูนี่
ไม่เจอไม่เจอมึงเจอใคร
ไอ้ปากแวกอะไรยังไม่จัดเหล่ามึง อ่ะไรหน้าเทหลกเหลืองขึ้นโคมา
ตกขึ้นกัน
โอว่าดึกเอ้
เฮ้ย
ย โอว่าดึกเอ้ยดึกดึก โอว่าดึกเอ้ยดึกดึก เจ็บโอว่าดึกเอ้ยดึก ไอ้แซม ไอ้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  เจ็บปุ๊บเห็ดแม่ มึงปั่นเพื่อเจ็บ ว่ารอกูว่าบอสแล้วมึงเจ้าขึ้นใจ
ไม่จับจนกูชอบมึงนี่
กูรู้เลยว่ามึงจบกับโปตูอย่านักอู้กันแหละเจม อยู่เฉยเฉย
ไอ้ยอมซื้อ
อยู่เฉยเฉย
อยู่เจ๊ๆเนี่ย
อย่านักอู้คุยว่าบอส
โอ้
โอว่ายามเอ้ยยามดึก โอว่ายามเอ้ยยามดึกแล้วป่านี้รู้สึกหนังหนาว ที่ต้นกับ มานั่งกับบทเป็นเพลงยาว เต็ม
น้อยลาว
มึงปั่นพลือกันแล้วไอ้เต็ม
แล้วมึงว่าอย่านักอู้
กูรู้เลยว่าเนี่ยนักอู้แต่โลโก้เตี้ยกูกันไม่ใช่หนังเพลทกันอยู่
แล้วไม่ยอมปัดซื้อ
ยันแล้วเนี่ยมันมาที่
มันจอมันเลย
โอว่ายามเอ้ยยามดึก
มาเจ๊จะไปเจ๊ไปเจ๊ไปโอ้ยจุดไปเลยโอ้ยจะมาโอ้ย
ยามเอ้ยยามดึกป่านี้โรตึกมานั่งนั่ง มานั่งกับเราเป็นเพลงยาวแต่พูดเรื่องไม่เข้าใจ
จะมาโอ้ยจะมาเฮ้ยจะมาอย่า
คนเต้าเกมไปไปแล้วเพราะมันจบอย่างไปไหน
โอ้ยเดี๋ยว
คนว่าไปยังไม่
โอ้ยอย่ามาเจ๊ไปเจ๊ไป โอ้ยจ้ะโอ้ย
มึงปั่นปลื้อหลายแซม เอาลูกเอา ได้กันตะเก้าอีเล่นก็จะได้ ตะเก้า ไม่มืดเลยเดี๋ยว มึงปั่นปลื้ออะไรแซม
แล้วนี่ยังมันไม่พอจน
กูโรเลยว่ามันแต่เมื่อแต่มันเร็วแรงคนแก่กวางไม่ทัน
แล้วไม่ยอมบันซื้อ
ยายเร็ว
ยายเร็วจอเส้นไล่ยายเร็ว
โอ้ว่ายามเอ้ยยามดึก แล้วป่านนี้รู้สึกนะ มันเคยได้แม่กูอยู่จัง พี่น้องก็มานั่งแหล่ผม แม่มึงไอ้โคโคมือพี่ อ๋อกระจับเลนปนี้กูไม่ดำแล้ว
อ๋อมึงไม่ดำแล้วใช่ไหม
เออปลบกูอารมณ์ร้ายมากันเลยวันนี้
ไปบอกพี่ไป
ให้กูไปเป่าพี่
ฮะ
แล้วก็ไอ้บาบอส
กูนี่ไหวกันเนี่ย
ไอ้แซม
ได้
ปากแว่งเหมือนมึงนี่
เออ
ว่าบอสโดราเป็น
ตามเลยไก่ยักษ์กวางเพื่อนว่าบอสรับมือจีพี่นอน
โลแต่เขาตรมานคนปีการกันนะ อ๋อมึงว่าบอสได้
กูว่าได้
การกลวยก็กว้าง
เออ
เอา
แลกเคยกูแล้ว
เอา
กัดกูไม่ใจร้ายนะเจ้ผู้จัดสี อู้มันกว้างมั่งไม่ใจนวกเรา
เอา
โฮว่าเรือน้ำมายามนี้
ยามดี
อาโนเรือน้ำยามนี้
ยามดี
อายไว้น้ำทีนะครับดังทาง
อ๋อเรืองามยามดี
ยามดี
ไอ้เทมไว้น้ำดีตั้งดังตาไว้น้ำดีโลกับดังตา
แล้วกราบครูแกนหัวอยู่ใจ
อยู่ใจ
แล้วก็เจอครูแกนควายก็มาอยู่แล้วกันควาย
เชิญหัวมาอยู่ใจ
และ
เชิญครูแกงควายโดไปไหวกว่าเชิญครูแกงควายไปไหวกว่า
แล้วก็เจอแกนไก่อยู่นะ
มาอยู่นะ
เราเวียนแกนผลปลาก็ไปไหวนกกันลัน
โอ้แกงเคยมาอยู่นะ
อยู่นะ
มันเพียงแกงบุงปลาข้าไปไหวลังเวียงแกงบุงปลาไปไหวลัง
แล้วก็เจอแกนหมูอยู่ม
อยู่บนมอม
ก็ไม่หลุดนอนหลุดได้นาน
เอาแกงหมูมาอยู่มอม
อยู่มอม
มากลอมไม่ลูกนอนกลอมไม่ลูกนาง ให้ลูกได้นอนเอากลอมให้ลูกนาง
พอว่ากาตูแล้วเจ้านี้แล้วจะยองเงี้ยวเป็นเพลงสวยหมดจัง
โอเคเป็นเพลงด้วยหมุดจังให้ยองเงี้ยวเป็นเพลงด้วยกับหมุดจัง
ขยอไว้นางหงนางคงฟาลีไว้นางธรณีเจ้าตา
โอ้ย เปรต กลอนเปรตได้ว่าปะนั้นเรา
จีบกูหลากรอเลยนะ
เปรต เอาไม่เอาเก้าเองมา ไอ้ได้
สักกับรถ
ไอ้ไรนะ
สักกับรถ
ฮะ
ว่าสักกับรถ
เอาจักกับลก อย่าไอ้เต็มเอาไอ้ป้าปูที่แล้วนี่
ทางใจเราตรงไหน
ตั้งเป็นนี้ โอ้ย อ่ะมาอ๋อว่ายามเอยยามดึกยามเอยยามเอยยามดึก
ยามดึก
ป่านี้รู้สึกหนังหนาว
นอนเอ้ยว่ายามดึกป่านี้รู้สึกว่านานหนาว
สี่ตนกับรองเป็นเพลงยาว
เพลงยาว
กับรองเป็นเพลงยาว
เพลงยาว
ต่างนุ่มต่างสาวแม่คงก้าวเจย
นอนเอ้ยว่าเพลงยาวกันนุ่นกันตาบอกเข้าใจ
สี่ตนไม่เลิกอย่าเก็บลบนางเล่ให้กลบอย่าเปยเลย
นอนเอ้ยว่าแค่รถนั่นแหละกลบแค่ไฟใน
นางเล่ลูกศิษย์เอกเจยนี่แลลูกศิษย์เอกเจยลูกกับตั้งใจแบบโดรา
นอนเอ้ยเอกเจยลูกกับตั้งใจแม่ตุลา
ให้ยาได้มีกันอินไซ สี่ตนลูกชายนางไว้
นอนเอ้ยว่ามีตาที่คนลูกชายยืนไว้นะ
ขอบคุณพี่จอยที่รับมาตั้งปุ้ยพี่ยาได้โทรไป
นอนเอ้ยว่าลันฟ้ากันลุยพี่ยานายโตไป
ขอบคุณพี่ปุ้ยเสียนักเรงน้องบ่าวจีเจงตาเลงเคย
นอนเอ้ยว่านัดเด่นลูกคนจีเจงจะเล่นเคย
คอยรับมาแล้วตอนไม่ถ้าแม่ตกใจแล้วคอยรับมา
นอนเอ้ยว่าอุ่นไม่ถ้าแม่ตกใจก็นัดฟ้า
มากวางไอ้เซมยืนหวาบด กวางไอ้เซมรับบด ได้กวางเสียงรถดีว่าเสียงมาแม่
เอ้ยว่าบดเสียงวันเจ็ดรถที่ว่าเจ็ดมา โอ้ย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 
คนแก่ก็ฟังกันอยู่นะ คนแก่อยู่นะแม่แม่ป้าป้าอย่างตาคอย
นอนเอ้ยว่าอยู่นะแม่แม่ป้าป้ามาตาคอย
เรารำกันแบบโบราณ รำแบบโบราณนั่งปฏิพันธ์กันพอร้อย
นอนเอ้ยว่าโบราณนั่นปฏิพันธ์กันพอน้อย
นางเล่กันไม่น้อยให้ทุกกลับลอยสักรอยโอน
นอนเอ้ยว่าไม่น้อยจันทุจันลอยจันลอยโอน
ลูกอยากขอพรเทวา ขอพรเทวาปกปักรักษายาทุกคนแม่
เอ้ยว่าเทวาปกปักรักษายาทุกคน
เกิดเป็นโนรามาซับดนให้แม่ทุกคนเขาได้ทนใจ
นอนเอ้ยว่าจะทนบนมาทุกคนได้ทนใจ
โนราไม่เหลือกระยาครับเล่ก่อนนะครับยาไปนะ
นอนเอ้ยว่าอยากลับเด็กกันนักลานอย่าไปเลย
มานั่งได้เล่กันไปเจย นั่งเล่กันไปเจย วันนี้ไม่กลับไปคนตกใส่ยาง
นอนเอ้ยว่าไปใจปีนั้นไม่กลับไปคนตกใจยาง
แม่นางคอยดูต้นลูกครับแม่แม่รำรับกันพลางพลาง
นอนเอ้ยว่านั้นครับแม่มารับรับกันพลานพลาง
มานั่งแหล่บอดกันเจิมนางสีต้นรูปนางมาอังโย
นอนเอ้ยว่าเจ้านางที่ต้นลูกนางมาจ้างยอ
คนแก่คนเฒ่าแม่กล่าวดูสีต้นตัวนูจะรู้รอ
นอนเอ้ยว่า ดูดูตนตัวดูจันจุล
คนเฒ่าคนแก่แม่รอไอ้ที่ตนรูปล่อได้พอใจ
อันนอนเอ่ยว่าไม่รอที่ตนรู้โลได้พอใจ
ว่าเดแม่นะลูกจะเข้ามานั่ง
พนังอตา
เป็นพื้นหลายเต็ม
น้อย
ว่าเดแม่ลูกจะเข้ามานั่ง
หนังอตา
แล้วมึงรับเพลทปะนั้นแล้วกูไปพลือบด
ผมไม่รู้จะก็มึงจะเก่งตัวได้
มึงต้องรับไปถอยแหละเต็มลูกกูเวลารับก็ต้องถอยมาเลยมานั่งนั่งแล้วตำน้อยนั่งแล้วตำปั้นปั้นน้อยลาน้องปั้นไปบุญป้าปั้นนู่ปั้นกับมึงโตไปเลย
โอ้ปะนั้น
อ๋อเดแม่นะลูกจะเข้ามานั่ง
อ๋อก้าวมานั้น
นั่งแล้วตำปั้น
นั้นทำปั้น
ทำเนวาปั้น
ทำนั้นว่าพัน
เฮทำวาปั้น
ทำนั้นว่าพัน
ปั้นเนปั้นนะ
พันนั้นพันนะ
เฮเนปั้นนันนะ
พันนั้นพันนะ
อันนี้ปั้นนั้นนะ
นั่นนั่นนั่นนะ
ปั้นไปบุญพา
พันไปบุญพา
เฮไปบุญพา
พาโนบุญพา
อาจมบุญบุญพา
ร่มบุญพา
ทำบัพพาตา
ทำบัพพาตา
อาซาเอโหกำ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 มาทำปั้นนะเราไปบุญพาทำบัพพาตาซาเอโหกำ
พอว่าพันนาไปบุญพาบุญพาจำบัพพาตาเข้ามาโอนามกันนอนเออบัพพาตาโอนามนั่นละนอนบัพพาตานะว่าโอนามพอว่าพันนาไปบุญพาบุญพาจำบัพพาตาโอนาม
แล้วจากต่อไปนี้เล่ลูกบ่าวสาวเออ เอาละครับพี่น้องครับ ต่อไปนี้มาเล่ลูกบ่าวของผม เด็กอายุ8 ปีกับรำโนรา อายุ8 ปีครับ โนราน้องคลิกพี่น้องครับปรบมือต้อนรับลูกบ่าวสักครั้งครับ โอ้ นักเครื่องโนราขึ้นไม่ไกลรถ
ก็เช็คคีย์บอร์ดที่จับคีย์บอร์ด
อายุ8 ขวบครับ บางคนถามได้รางวัลได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ได้ครับ โอ้ นี่นะครับ ศิลปะพื้นบ้านกระแดงมโนราไม่มีวันสูญหายแน่นอนครับ ถ้าเด็กอายุ รุ่นนี้ยังรู้จักรักษาและสืบสานต่อพี่น้องครับ โอ้ เราไม่ช่วยเลยลูกตอนนี้ลุงเจ๊กให้รางวัลแล้วกูเรียกรางวัลแล้วนะ เลย
เฮ้ย
ไอ้โอ้ยไอ้เหล่ร่มไอ้ เฮ้มันล่อมันพอมันแน่
ว้าว ไม่รู้ใครยอดนี่ ยอดอีตายโอ้เลย
กูยอดโลกูแลแก
เฮ้ย ฮ่าเฮ้ย เฮ้ย เจ็บเจ็บ
วันนี้น้องกฤษ จะมารำเกี้ยวหนักให้เล่พี่น้องครับการรำเกี้ยวหนักนี้นะครับเป็นอย่างไร ในสไตล์ของน้องกฤษพี่น้องครับ
เฮ้ย ฮ่าเฮ้ยเฮ้ยฮ่าเฮ้ยโอ้
ตายเลยเอ้ยมันล่อมันพอมันจริงกันนะ
ย่อยตายโอ้งแล้วลูกเอาอีกคน
วายวายวาย เด็กอายุ8 ขวบครับรำได้ขนาดนี้ ดูได้ลึกมาใต้รูปใต้รุยอยู่เดี๋ยวดู รับรางวัลของลุง ก็ลุงเจ๊ก ขอบคุณลุงเจ๊กมากๆนะครับสำหรับรางวัลนะครับ ขอบคุณมากๆลุงเจ๊ก ขอบคุณครับ ผมเปล่าแล้วเดี๋ยวพาลูกมาเบียร์บัตรที่คน โอ้ลำร้อยดูตาตามันจัดมันคนเติบมัน โอ้ยโอ้ย ตึกตึกปั๊บปั๊บเฮ้ยร่อยเว้ย โอ้ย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 ไอ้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  โอ้ นี่แหละครับล้านโดราจอยเป็ด หัวย่อยมันโผ
ลุงฟิตยกขึ้นแล้วลุงฟิตยกขึ้นแล้ว
ยกขึ้นแล้วจากแล้วจากแล้ว
จากเบียร์
จากไปลงไปแล้ว
อ่ะ
<laughs> จากยกขึ้นได้รางวัลที่กระตุกคำมัวแม่นี่จ้ะ รับรางวัลจากตาคนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวกล่าวเดี๋ยวตาเดินมาทางนี้เลยลูก <laughs> ขอบคุณตามากๆครับ ขอบคุณมากครับลุงวิทย์ครับขอบคุณครับ น้องคริสจะสาธิตการรำเกี้ยวหนักพี่น้องครับ การรำเกี้ยวหนักนี้พี่น้องครับ ส่วนเยอะจะได้เห็นกันการรำในโรงครูนะครับ